สวัสดีครับวันนี้นะครับ ผู้สมัครสมาชิกอบจ เขต2นะครับศรีมหาโพธิ์นะครับ เบอร์2คุณชอ ได้มาหา เสียงแล้วก็พบปะชาวบ้านของหมู่บ้านเดอะไพวี่นะครับ ท่านไหนที่อยู่ที่บ้านก็ อาจจะได้เจอนะแต่ว่าคุณชอ กำลังจะเข้าไปยังไม่ได้เข้าไปนะฮะตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5 โมงเย็นคุณชอ ขอให้คุณชอแนะนำตัวแล้วก็เชิญชวนชาวไพวี่ให้มาเลือกตั้งหน่อยครับผม
ครับ สวัสดีครับผมชอพงศ์อ้อนะครับ ผู้สมัครสมาชิกอบจเขต2ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีครับ ก็ผมอยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวไพวี่นะครับ ที่เป็นทั้งผู้อยู่อาศัยคนรุ่นใหม่นะครับ เราไม่มีการเลือกตั้งมา 7-8 ปีแล้วครับ เราอยากให้ทุกคนมาแสดงพลัง ที่จะไม่ซื้อสิทธิ์ซื้อเสียงขายสิทธิ์ขายเสียงกัน มาช่วยกันสร้าง ประชาธิปไตยแบบใหม่กัน มาให้คนรุ่นใหม่นำความรู้ความสามารถเข้าไปพัฒนา เอาคนที่มีความรู้ไปพัฒนาบ้านเราครับ ครับผม
คุณชอนั้น เป็นคนที่ท่าตูมใช่ไหมครับท่าตูมโดยกำเนิดเลยไหมใช่ไหม
ใช่ครับ ผมเป็นคนท่าตูมโดยกำเนิดเลยครับ ผมเป็นลูกบุตรชายของกำนันฤทธิชัยพงษ์อ้อครับอดีตกำนันตำบลท่าตูมครับ
อ๋อคนนี้นะครับโปรไฟล์ดีนะครับ มีประสบการณ์ด้าน ไหนบ้างหรือเปล่าครับที่จะมา
ครับ
เป็นตัวแทน ในผู้นำด้านเป็นตัวแทนของชาวบ้านเรา
ครับก็ตั้งแต่จบมานะครับ ผมจบปริญญาโทนิติศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับ จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพด้านทรัพย์สินทางปัญญาครับ ก็ได้เป็นทนายความมาทั้งบริษัททนายความบริษัท BKK Interlaw แล้วก็ทนายความบริษัท JC Corporation อีกทั้งได้รับ เข้าไปบริหารงานในส่วนของ ธุรกิจสัมพันธ์ของบริษัทชับสามัคคีประกันภัยครับ และก็ไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัย รวมทั้งตอนนี้ยังดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการบริษัทอภิชาติสปอร์ตกรุ๊ปครับผม
ก็นี่นะครับเป็น ประสบการณ์แล้วก็ประวัติบางส่วนนะครับโปรไฟล์ดีแล้วก็มีหัวสมัยใหม่นะครับเป็นคนรุ่นใหม่ จะอาสาเข้ามาเพื่อพัฒนาให้ หมู่บ้านเราแล้วก็ชาวท่าตูมศรีมหาโพธิ์นะครับ ในโอกาสหน้า
ครับ
ก็ อาจจะได้เจอกันอีกนะครับวันนี้ก็ขอบคุณคุณชอนะครับที่มาถ่ายทำแล้วก็เข้ามา
ครับ ครับ
แนะนำตัวให้ชาวลูกบ้านไพวี่ได้รู้จักนะครับ
ครับ ยังไงเดี๋ยวผมขอเชิญชวนอีกครั้งนะครับ อย่าลืมนะครับวันที่ 20 ธันวาคมนี้นะครับ ออกมาใช้สิทธิ์กันเยอะๆนะครับ ผมมาช่วยกันสร้างการเมืองแบบใหม่กันครับ
ครับ
เอาคนรุ่นใหม่ที่มีความรู้ความสามารถเข้าไปพัฒนากันนะครับ
ครับเบอร์อะไรครับเนี่ยครับ
ครับผม ของผมเบอร์ 2นะครับ
ในนามอิสระใช่ไหมครับ
ครับ ผมในนามอิสระครับผม
โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ